อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เรามาอร่อยเลิศกับอาหารนานาชาติกันที่จังหวัดอยุธยาเจ้าของใส่ใจในทุกอย่างร้านนี้ชื่อว่า DW Café and Restaurant อยู่ภายใน Central Ayutthaya ชั้นสองคิดโซนเราต้องมาคุยกับเจ้าของร้านคุณหมออานนท์วงศ์กิติรักษ์คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่มาที่ไป DW Café and Restaurant และอาหารของเราเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอขา
ก็ร้าน DW Café and Restaurant นะครับ เกิดขึ้นมาจากความรักของหมอในเรื่องของอาหารนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหารับประทานของอร่อย หรือว่าการทำอาหารนะครับ
ค่ะ
ขอนำเสนออาหารอร่อยๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือกุ้งแม่น้ำไซส์พิเศษเลยนะครับ
ค่ะ
เผากำลังดี
อืม
เนื้อจะเด้งแล้วก็ขาว แล้วก็มีมันกุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทานกับน้ำจิ้มสองแบบครับ
มาจังหวัดอยุธยาจะขาดกุ้งแม่น้ำก็คงไม่ได้นั่นเมนูที่หนึ่งเมนูที่สองแล้วจ้า
เป็น Angel Hair DW นะครับ เส้นสปาเกตตี้เส้นที่เล็กที่สุดเอามาผัดแล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่พริกแห้งแล้วก็กระเทียม แล้วเราก็จะใส่เนื้อปูซึ่งก้อนใหญ่มากนะครับ เป็นปูจากสุราษฎร์โรยด้วยไข่กุ้ง แล้วก็แฮมกรอบครับ
ค่ะ กัดลงไปนุ่มอาเดนเต้ปูใหญ่มากไปจานที่สามอันนี้ยิ่งเลิศซุปสามสี DW Signature เลยนะจ๊ะ
มีสามซุปอยู่ในจานเดียวนะครับ
ค่ะ
สีเขียวเป็นซุปผักโขมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สีครีมซุปมันฝรั่ง แล้วก็สีส้มคือซุปมะเขือเทศ ตรงกลางนะครับเป็นไข่ต้มครับ ประดับด้วยขนมเบื้องฝรั่งเศสที่เรียก้ว่าชูเลครับ
โอ สวยด้วยอร่อยด้วยนะจ๊ะเอาไปต่อ
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับ
ค่ะ
เราใช้ซี่โครงหมูที่ใหญ่นะครับ ย่างแล้วก็ทาซอสรวมสามรอบด้วยกันครับเพราะฉะนั้นจะชุ่มฉ่ำซอสอร่อยมากครับ
เห็นไหม ใช่ชุ่มฉ่ำมากและหมูนุ่มมากสุดท้ายอันนี้ยิ่งเลิศ
โรตีมัสมั่นไก่สายไหมโรนะครับ ซึ่งเป็นการคิดขึ้นมาของทางร้าน
ค่ะ
DW เองนะครับโดยการเอาโรตีสายไหมชื่อดังของอยุธยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทานกับของคาวครับโดยเราจะให้ลูกค้านะครับ
ค่ะ
หยิบไก่ย่างมาวางบนแผ่นแป้งโรตี
ค่ะ
แล้วก็ทาด้วยซอสมัสมั่นนะครับ
ซอสมัสมั่นนะ
ซึ่งเป็นซอสหรืออาหารที่ติดอันดับโลกว่าอร่อย
มันเลิศมากเลยของหวานและเครื่องดื่มเป็นยังไงคะคุณหมอจ๋า
จัดเต็มครับชุด Afternoon Tea นะครับซึ่งมีครบทั้งของคาวและของหวานนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะเป็นเซต Afternoon Tea ชาก็มาจากสองประเทศเลยอังกฤษ and ฝรั่งเศสนะจ๊ะแวะมาเลยรับรองติดอกติดใจแน่นอนหรีดขอการันตีให้ DW Café and Restaurant เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน DW Café and Restaurant จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ภายใน Central Ayutthaya ชั้น สอง โซนเด็ก โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทาง DW Café and Restaurant ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะคุณหมอคะ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส เชิญรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับยกเว้นแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านก็ได้ หรือจะสั่ง
ค่ะ
Delivery โดยตรงกับทางร้านก็ได้ครับ นับตั้งแต่วันนี้เลยครับ จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตเล่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ